ต่อหัวเสือนับร้อยตัวรุมต่อยชายวัยเจ็ดสิบหก ดับอนาถครับ เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากชาวบ้านหนองบัวระวีอยู่หมู่ที่หก ตำบลหนองบัวระวีอำเภอ หนองบัวระวีจังหวัดชัยภูมิว่า ขณะที่นายสวัยอายุเจ็ดสิบหกปีชาวบ้านหนองบัวระเวหมู่ที่หกตำบลหนองบัวระเวอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ ถูกต่อหัวเสือต่อยและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลชัยภูมิ จึงเดินทางไปตรวจสอบที่หมู่บ้านดังกล่าว พบว่าที่เกิดเหตุเป็นสวนปลูกผักสวนครัวแบบไร่นาสวนผสม โคกหนองนาแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่นางประคองอายุสี่สิบหกปีลูกสาวของผู้ตาย กำลังติดต่อรับศพที่โรงพยาบาลชัยภูมิ เพื่อนำมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านหนองบัวละหวี ก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุขณะที่นายสวัยอายุเจ็ดสิบหกปีผู้เป็นพ่อ ได้ออกไปตัดหญ้า ในสวนผักขณะที่ตัดหญ้าอยู่รอบๆไปตัดเอาต้นกล้วย คือโอ้เนาะ ไทยตกเหล้าเหล้าตกไทยไปถูกพูดเลย <laughs> ตัวต่อหัวเสือเพชฌฆาตนับร้อยตัว ได้บินออกมาจากโพรงหญ้า ว้ายมันรุมต่อย บริเวณศีรษะและใบหน้าล้มลงทั้งยืนครับพี่น้อง ร้องโอดโอยครับในที่สุด เราข้านเข้าไปในกระท่อม เพราะกระท่อมมันมีห้องน้ำไง แกพยายามที่จะเข้าห้องน้ำและปิดประตู โอ้ยแต่ว่าอัญญาติพี่น้องไปตามหานี่ เล่าหนักแล้ว พาส่งโรงพยาบาลก็สาหัสแล้วไม่รอด เต็มที่นะ แพทย์หมอผู้ละผู้ละซอยผู้ละต่อท่อช่วยหายใจ ก็ไม่รอดครับ เพราะว่าทนพิษบาดแผลบ่ไหวเลยตายพี่น้อง เออแพทย์ต้องให้ยาเพื่อลดอาการแพ้ แต่คนเจ็บปวดบวมมากหายใจไม่ออก มีอาการหนาวสั่นแน่นหน้าอก แพทย์พยายามส่งตัวไปที่โรงพยาบาลใหญ่ๆคือต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาล ชัยภูมิ สุดท้ายทนพิษบาดแผลไม่ไหวช็อก และตายในช่วงดึก ของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ที่โรงพยาบาลชัยภูมิ